โอ้โหคุณผู้ชมครับ ขี้หมาทั้งนั้นนะครับ ทำยังไงครับ ทำด้วยวิธีไหนครับ แบบนี้ครับ ไม่ให้หมามาขี้ในบ้านในซอยของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ แก้ปัญหาเรื่องหมามาขี้หน้าบ้าน รั้วบ้านหรือว่าถนนนะครับ ส่วนมากแล้วเวลามันขี้เสร็จนะครับ มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เวลาเรากำจัดก็กำจัดยากนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาหมามาขี้นะหน้าบ้านของเรานะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัด หรือว่าการไม่ให้หมามาขี้หน้าบ้านในซอยของเราอีกต่อไปนะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ลูกเหม็นแบบนี้ครับ ก็สามารถไล่หมากำจัดหมาไม่ให้มาขี้หน้าบ้าน หรือว่าซอยในบ้านของเราได้นะครับ โดยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ลูกเหม็นครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้ลูกเหม็นเนี่ยครับ ในการกำจัดไม่ให้หมามาขี้หน้าบ้าน หรือว่าตามซอกตามซอยของเราได้นะครับ เพราะว่าลูกเหม็นนี้จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ เวลาหมาสูดดมเข้าไปนะครับ มันก็จะรับกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นฉุนนะครับ เวลามันสูดดมไปเยอะๆนะครับ มันก็จะเหม็นจะหนีไปเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่เข้ามาใกล้ตรงบริเวณที่มันขี้อีกต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีแรกครับที่พ่อเพลินจะนำมาใช้นะครับ ส่วนวิธีที่สองครับ เราจะใช้น้ำส้มสายชูครับคุณผู้ชมครับ น้ำส้มสายชูก็นี่ก็จะมีกลิ่นฉุนเหมือนกันนะครับ เวลาหมาสูดดมเข้าไปนะครับ มันก็จะรับกลิ่นนะครับ ถ้ารับกลิ่นเยอะๆมันก็จะหนีไปนะครับ เพราะว่าน้ำส้มสายชูเป็นน้ำกลั่นนะครับ เวลามันสูดดมไปเยอะๆ มันก็จะหนีไปนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สองอย่างนี่แหละครับ ในการไล่หรือว่ากำจัดไม่ให้หมามาขี้หน้าบ้านหรือว่าซอยในบ้านเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ลูกเหม็นจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ให้เราทุบให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ทุบละเอียดแล้วครับ ให้เราทุบละเอียดแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนน้ำส้มสายชูครับ ให้เราใส่ในป๊อกกี้หรือว่าเครื่องฉีดพ่นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ของเราก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ ไปเลยครับ เราไปกำจัด ตรงที่หมาขี้ทิ้งไว้หรือว่า มันมาชอบขี้บ่อยๆนะครับ เราใช้แค่สองวิธีนี้มันก็จะไม่มาอีกต่อไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการกำจัดไม่ให้หมามาขี้ หน้าบ้านหรือว่าซอยในบ้านเรือนของเราได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ